สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกับคอนเทนต์ไม่ต้องมีคนละครึ่งก็อัปเกรดคอมให้ฟรีนะครับ กับ EP ที่ 5 แล้ว ก็ EP นี้เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยเราเอาโน้ตบุ๊กไปแจกให้เขาใช่ไหมครับผม EP นี้เดี๋ยวผมจะนำตัวคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็นสเปคแบบไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ครับ ก็อันเนาะอันเนาะก็เป็นแค่ i7 รหัส KF ด้วยนะครับ เราจะนำ CPU ตัวนี้ครับไปแจกให้กับผู้โชคดีกันนะครับ โดยวันนี้ผมคัดเลือกรายชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็นี่น้องไทเกอร์นั่งเฝ้านอนเฝ้ากันเลยทีเดียวนะครับว่าของชิ้นนี้จะไปที่บ้านไหนนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่านะครับคอมเครื่องเก่าเขาบอกว่าใช้เป็นตัว i5 นะครับโอ้แรงเลยใช่ไหมแต่ว่าเป็น i5 Gen 3 นะครับ i5 3570S ซะด้วยผมเดาว่าเครื่องนี้ต้องเป็นซื้อคอมมือ 2 มา เพราะว่าตัว S มันไม่มีขายมือ 1 นะครับ ก็เป็น CPU มือ 2 แน่ๆ แรม8 กิกการ์ดจอถือว่าค่อนข้างโอเคหน่อยเป็น RX 480 นะครับ ที่ผมมอบ i7 เครื่องนี้ไว้ให้นะครับ เพราะว่าสเปคเครื่องเก่าเขาเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าอันนี้ด้วย แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีการตัดต่อมีทำอะไรจะได้ไปอัปเกรดเครื่องเก่าเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาโทรกันดีกว่า ตอนนี้มี 2-3 EP แล้วที่ผมโทรไปแล้วเขาไม่รับ เรามารอดูกันว่าเจ้านี้จะรับสายผมไหมนะครับ กดโทรกันดีกว่า ตื่นเต้นเลยเนี่ยตื่นเต้นเลยตืดแล้วตืดแล้ว
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้คุณวันชนะปะครับ
อ่าใช่ครับ
ครับผม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่หมายถึงอะไรพี่
<laughs> ได้เคยลงกิจกรรมอะไรไว้ปะครับ
อ่าไม่แน่ใจครับพี่
ตอนนี้ผมถามนิดนึงใช้คอมเป็น i5 3570S หรือเปล่าครับ
อ่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น AMD แล้วครับ
อ๋อ เปลี่ยนเครื่องใหม่ไปแล้ว
ครับผม
อ๋อ โอเค งั้นผมขออนุญาตเอาสิทธิ์ตัวนี้ให้คนอื่นแทนเนาะ ผมโทรมาจาก Extreme IT นะครับ พอดี
อ๋อนี่พี่นพเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อพอดีที่ผมเปลี่ยนนะพี่มันเป็นของเพื่อนผมเอาของเพื่อนเอามาใช้พี่
<laughs> อ้าว แล้วเป็น AMD ตัวไหนครับ
เป็น AMD 3300X ครับพี่
3300
R3 อ่ะพี่
อ๋อ Ryzen 3 อ้าว แล้วคอมเครื่องเก่ายังอยู่ไหมเอ่ย
ก็กำลังจะบูรณะมันขึ้นมาใหม่กับทีครับพี่เพราะว่าคอมเครื่องนี้ยืมเพื่อนเล่นอยู่
อ๋อ <laughs> โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะไปอัปเกรดให้ ไหนๆก็อุตส่าห์คัดเรื่องมาแล้ว โทรติดแล้ว
อ๋อครับผม
วันนี้อยู่บ้านไหมครับ
วันนี้เหรอพี่
ครับผม
วันนี้ไม่น่าได้อยู่แล้วพี่
อ้าว ไปอยู่ไหนเอ่ย
กำลังจะออกไปข้างนอกครับพี่พี่จะมาช่วงกี่โมงครับผม
ถ้าผมไปก็น่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
บ่ายสองบ่ายสามนะครับพี่
ครับ
อันนั้นผมลงไปเป็นที่อยู่ตรงไหนพี่
ฉะเชิงเทราครับ
บ้านเลขที่มาพี่
ใช่ครับ ได้ไหมวันนี้สักประมาณบ่ายสอง
ได้พี่ ได้ครับได้ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขับรถไปใกล้ถึงเดี๋ยวผมโทรหาครับ
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวแอดไปครับ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวแชร์ location มาให้หน่อยนะครับ
ครับผม
ครับ ยินดีด้วยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน
ครับผมครับครับ
โอ้โห <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้แหละว่าเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะครับ แต่ก็ต้อง บอกว่ายังไงดีเขาต้องรักษาสิทธิ์เขาก็ได้ด้วยอ่ะเนาะเขาก็สุ่มได้นะครับเขาบอกว่าเขามีอัปเกรดไปแล้วจาก i5 Gen 3 เป็น Ryzen 3 โอ้โหพอบอก Ryzen 3 ผมก็มันก็ยังคุ้มอยู่ที่จะอัปเกรดเป็น i7 ให้เขานะครับก็เขาบอกเครื่องนี้ไปเอาของเพื่อนมาใช้งานนะครับก็เดี๋ยวเราขับรถไปกันฉะเชิงเทราจากนี่ไปบ่าย 2 พอดีขับรถ 4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงนะครับเขาอยู่ฉะเชิงเทราแบบปลายๆเลยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันดีกว่าครับว่าคอมเขาจะเป็นหน้าตาแบบไหนผ่านการอัปเกรดมากี่ครั้ง ไปกันครับ มาครับตอนนี้เราออกจากบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับขับมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทาง ชลบุรีพัทยานะครับผมเขาอยู่แถวโซนฝั่งนู้นผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะตาม Google Map อย่างเดียวนะครับไปรอดูคอมผู้โชคดีว่าเครื่องหน้าตาจะเป็นยังไงผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หน้างานนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ มาตอนนี้ผมเข้ามาถึงเรียกว่าแถวบ้านผู้โชคดีแล้วนะครับก็โหธรรมชาติมากมีหางนกยูงด้วยนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนี่เดี๋ยวเราเข้าไปตามทางนี้นะครับป่ะบอกว่านะข้างหน้าอะไรลิงเหรอเฮ้ยมีลิงด้วยครับมีลิง ลิงจักจัก ไม่ดูวิ่งเร็วแมวโอ้แมวป่าครับแมวป่าแน่นอนอันนี้พนันได้เพราะอยู่ในป่า หวังว่าเขาไม่แชร์ location มาผิดนะว่ะเดี๋ยวโทรหาผู้โชคดีก่อนอันนี้ผมไม่รู้ว่าใช่บ้านเขาหรือเปล่า ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับผมที่จะมาแจกคอมอะครับ
ครับพี่
ครับใช่ประตูรั้วสีฟ้าปะ
ใช่ใช่ครับพี่
ตรงเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ
ตรงเข้ามาได้เลยพี่
โอเคแล้วไปทางไหนต่อเอ่ยตามทาง
พี่ขับตามทางเลยพี่ผมกำลังออกไปครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับมาตอนนี้เรามาถึงที่บ้านผู้โชคดีเราแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอันนี้พี่เขายืนอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูคอมเก่ากันดีกว่าสวัสดีกันครับสวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวันชนะคำสิริครับผม
วันชนะชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อณครับพี่
ชื่อนะลงทะเบียนกับผมนานยัง
ผมน่าจะประมาณต้นปีป่ะพี่
ต้นปี
<laughs>
แล้วยังจำผมได้อยู่
ตอนแรกผมจำไม่ได้หรอกผมก็คุ้นเสียงอยู่ว่าใช่พี่นพหรือเปล่าตอนที่พี่โทรมา ผมก็เลยทักว่าเออนี่จะใช่พี่นพ Extreme IT Extreme IT หรือเปล่า
นี่ถ้าจำไม่ได้ผมไม่แจกแล้วเนี่ย
<laughs>
พาไปดูนิดนึงครับคอมเครื่องเก่า คอมใช้อะไรอะครับปกติ
ปกติเหรอพี่ผมก็ใช้เล่นเกมทำงานนะพี่
ทำงานด้วย
ใช่ครับผม
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปทำอะไรเหรอพี่
งานปกติ
งานปกติก็คือมันเป็นเหมือนเขียนแบบของการไฟฟ้าพี่
อ๋อทำให้การไฟฟ้าเลย
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดู
แต่ตอนเนี้ยคอมเครื่องนั้นอ่ะมันเป็นอะไรอยู่นะพี่เดี๋ยวผมบอกพี่ก่อน
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ทางเข้ารกเลยนะพี่
ได้ครับไม่เป็นไรครับขอเข้านะครับ
ครับผม
โอเคตอนนี้มาบ้านแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดนึงอันนี้คือเครื่องเก่า
ใช่ครับพี่เครื่องเก่า
แล้วนั้นผมแอบเห็นคอมอ่ะ
อันนั้นของเพื่อนพี่
ของเพื่อน เข้ามาผมแอบตกใจเลยไหนขอไปดูคอมเพื่อนอันนี้คือคอมของคนนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็เล่นเกมแล้วก็ทำงานด้วย
โหสเปคสุดมากแน่นอนการ์ดจอ
970
ไม่แบ่งให้เพื่อนมั้งเลยเหรอ
หมดแล้วพี่
ก็ แบ่งใช้ก็อยู่เนี่ยแหละพี่
หมดไปกับอย่างอื่น ไม่ได้ลงการ์ดจอ
ก็อันนี้ก็คือกล่องจากคอมเครื่องนี้ 970 ส่วนอันนี้ 480 ซึ่งอันนี้เมื่อกี้ผมถามพี่เขาแล้วตอนเดินเข้ามาผมแอบสะดุ้งเลยทำไมคอมแรงจัง <laughs> ก็คือบ้านพี่ทำไมนะ
น้ำมันท่วมครับผมทางเข้าน้ำมันท่วมก็คือของในบ้านมันก็ท่วมอ่ะพี่ก็เลยมาเอาของมาไว้บ้านเพื่อนเพื่อให้มันง่ายหน่อยพี่ครับผม
อ๋อ หน้าบ้านก็ท่วมหมดเลย ก็คือย้ายของมาก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปดูคอมที่ลงทะเบียนมาดีกว่าเดี๋ยววันนี้เอาแรงกว่าเพื่อนเลยปะ
อ่า <laughs> เอาแรงกับเพื่อนเลยพี่
เพื่อนใช้ CPU เลยนะ
Ryzen 7 5800X
เดี๋ยวผมเอา i7 ให้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่
เฮ้ย เอาทำไมอ่ะเฮ้ยผมยอมไม่ได้มีเพื่อนคอมแรง
<laughs>
ไปยกมาดีกว่าครับเอาไปข้างนอกดีกว่า โอเคอันนี้คือเครื่องเก่าของพี่
ครับผม
กี่ปีนะครับ
น่าจะตั้งแต่ผมเรียนประมาณม.2 มันอัปเกรดมาหลายรอบแล้วพี่เครื่องเนี้ยผมก็ใช้อุปกรณ์มือสองมาเรื่อยๆตอนแรกเลยน่าจะเป็น
อ่า
Pentium ผมจำไม่ได้ว่าอะไรเมื่อก่อนมันมีการ์ดจอด้วย onboard <laughs> ของก่อนระเบิดหมดแล้ว
อืม
<laughs> ผมก็เอามาเรื่อยๆเอาแค่เล่นได้
<laughs> บอกว่าอยู่ม.2 ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ผม24ครับผม
24
นานมากแล้วครับเครื่องนี้
โอเคไหนมาดูสภาพเครื่องอันนี้นึงคือตอนแรกอ่ะผมอ่านสเปคอ่ะผมเดาได้เลยว่าเครื่องนี้ซื้อมือ2ประกอบมือ2
ใช่ครับผมไล่ประกอบเรื่อย
เพราะ CPU มันเป็นรหัส S อันนี้ก็คือตอนนี้กลายเป็นซากไปแล้ว มีอะไรบ้างไหนแนะนำสเปคผมนิดนึง
ๆก็อันนี้ power ผมซื้อใหม่ <laughs> อันนี้ซื้อใหม่เลยก่อนที่จะเอาของเพื่อนไปใช้อันนี้ก็
ครับ ทำไมถึงซื้อ power ใหม่เอ่ย
ของเก่าระเบิด <laughs> ครับผม
ระเบิดเลยเหรอ
<laughs> ของเก่าระเบิดฝุ่นเยอะด้วยแล้วก็
ครับ
มีน้องจกเข้าไป
จอจิ้งจก
<laughs> แล้วก็อันนี้730 GT 730
แต่ผมเห็นลงสเปคมามี 480
480ก็ตอนนี้อยู่กับของเพื่อนเอาไปใส่ของเพื่อนอยู่ ครับผม
ย้ายเครื่องคือตอนนี้กลายเป็นแบบว่า
ยืมเพื่อนใช้
ยืมเพื่อนรวมด้วยกัน
<laughs> ยืมใช้ก่อน
โอเคแล้วก็ในส่วนของตัวเมนบอร์ดอันนี้นี่เป็นอะไร i5
อ่าครับ
3570S
ครับผม
เรียกว่าเมื่อก่อนแรงเลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ <laughs> ตอนนี้นานมากแล้ว
<laughs> ได้วันนี้เดี๋ยวผมจะปลุกเคสนี้กลับมาทำงานใหม่
<laughs> ดีครับพี่
คิดว่าได้สเปคประมาณไหน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมว่า i5
จริงเหรอ i5 i5 ตัวไหน
1400เหรอ
14400เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนใช้อะไรนะ Ryzen ใช้รุ่นอะไรนะ สู้ดิ
<laughs>
<laughs> มาผมมานี่ดีกว่าครับโอ้วันนี้ผมเห็นบ้านงี้ผมชอบมากเลยแบบเห็นแล้วอยากจะอยู่งี้มาก ปกติทำงานอะไรครับ
ก็เป็นช่างอยู่การไฟฟ้าครับพี่
เออเนาะลืมไวเลสเลยอันนี้คือของที่ผมเตรียมมาให้เนื่องจากว่าเห็นสเปคคอมเก่ามีการ์ดจอแรง ผมกลัวว่าจะไม่คุ้มการ์ดจออันนี้ก่อน
อุ้ย
<laughs> อ่ะ
1400
เป็น CPU Core i7 นะครับพอดีผมเพื่อนเห็นใช้7ไงเราเอา7มาข่มกลับ
<laughs> โอ้
แล้วก็นี้เมนบอร์ดที่วันนี้ผมจะอัปเกรดให้ครับ
ครับผม
แล้วก็ ตัวไหนให้ดี
<laughs> เอาตัวไหนให้ดี
ผมให้เลือกแรมอยากได้แบบไม่มีไฟหรืออยากได้แบบมีไฟ
ผมชอบเรียวๆพี่ผมชอบไม่มีไฟ
ชอบอะไรนะ
ผมชอบแบบไม่มีไฟ
โอเค
<laughs>
ป้าแล้วก็อีกอันสุดท้ายครับผมเห็นเมื่อกี้เครื่องเขาหายไปแล้ว
โอ้
ป้าเดี๋ยวเราไปปลุกชีพคอมเครื่องเก่ากันดีกว่าครับการ์ดจอไม่มีให้นะเพราะผมบอกแล้วว่าคอนเทนต์นี้ผมจะเป็นการอัปเกรด
อ่าครับผม อ่าครับผม
แต่ว่าเนื่องจากผมอยากอัพ CPU ให้แต่เผอิญมันกลายเป็นบอร์ดเก่าใช้ไม่ได้
อ๋อ
CPU เปลี่ยนทีมันต้องเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนแรม
ก็ยกหมดเลย
ใช่
<laughs> ครับผม
มาครับอย่างนี้แปลว่าประกอบคอมเป็นปะ
ก็ผมก็ประกอบคอมเครื่องนั้นให้เพื่อนนะ
งี้วันนี้ผมสบายละ
<laughs>
<laughs> มาวันนี้ผมโชคดีหน่อยผู้โชคดีเราประกอบคอมเป็นนะครับเราจะใช้ผู้โชคดีของเราประกอบเครื่องกัน อันนี้ก็เป็นการ์ดจอของเครื่องเก่าใช่ไหม
ใช่ครับพี่
พี่ประกอบเลยเดี๋ยวผมยืนดูเองวันนี้อันนี้ผมพูดจริงนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เป็น RX 480 ผมถามคำนึงก่อนผมเอาการ์ดจอให้ได้นะ
เอาการ์ดจอเอาให้ได้เลยนะ
กลายเป็น 580 เชื่อไหมทำได้
ทำได้ด้วย <laughs>
เพราะจริงๆการ์ดจอมันสามารถ flash BIOS แล้วก็อัพให้เป็น 580 ได้อยู่นะครับ
อ๋อ
ใช่มันอัพแต่เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันตอนท้ายดีกว่าตอนนี้เราจะมาประกอบเครื่องกันก่อนปลุกชีพเครื่องนี้ตอนนี้จะเป็น power
500 เอง
500 วัตต์
อ่าครับผม
แต่เคยใช้กับการ์ดจอตัวนี้ใช่ไหมหรือใช้อยู่
ปกติก็ใช้อยู่นะพี่
โอเคใช้อยู่งั้นก็แปลว่าไฟน่าจะได้อยู่แต่ถ้าสมมุติวันนี้ดับก็รู้กัน i7 เรา <laughs> มาเดี๋ยวผมช่วยประกอบตัวเครื่องดีกว่าตัว CPU อันนี้ก็บอร์ดเก่ากับการ์ดจอเก่าอันนี้ผมบอกก่อนนะผมเอากลับหมดเลย
อ่าครับผม
ครับการ์ดจอให้ไหม
ให้พี่ให้ <laughs> ผมโหผมนั่งดูคลิปพี่ตลอด
<laughs> โอ้ขอบคุณครับ
ผมรู้ว่าพี่จะเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวเราจะเอาไปบริจาคต่อเอาไปให้คนที่แบบเขาไม่มีดีกว่านี่เลยผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าเราจะเอา
<laughs> อ่า
i7 ให้เขาเขาไม่เชื่อ
<laughs>
ตัวนี้เป็นตัว K ด้วยแต่ว่าบอร์ดอาจจะไม่ใช่บอร์ด Z ตอนโทรมาเขาบอกว่าวันนี้เขาจะไม่อยู่บ้านด้วย
ใช่พี่จะไปธุระพอดี
ผมเลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปแจกคนอื่น
<laughs> ผม cancel ธุระเลยพี่
<laughs> ว่างเลย อันนี้ประกอบคอมบ่อยใช่ไหมเนี่ย
ก็
ผิดด้านครับ
ประกอบ
ไม่น่าชมเลย
ก็ประกอบมันก็อยู่มันตลอดพี่ก็ศึกษาไปเรื่อย ไล่ดูไปเรื่อย
อันนี้ใส่ CPU เสร็จแล้ว CPU วันนี้ก็คือจะเป็นตัว Intel Gen 10 นะครับ เป็นตัวรหัส 10700KF นะครับผมแล้วก็ตัวเมนบอร์ดผมลืมบอกสเปคเมนบอร์ดเลยพี่ประกอบเลยก็ได้ครับเมนบอร์ดของผมจะเป็นตัวนี้ B560 Steel Legend นะครับผมก็เรียกว่าเป็นบอร์ดรุ่นใหม่เลยเผื่ออนาคตพี่อยากไปอัพเป็น Gen 11 ต่ออัพได้อยู่
ครับผม
แต่แค่นี้น่าจะเหลือแล้วแหละ
เหลือแล้วพี่
แล้วก็ตัวแรมอันนี้พี่เขาเป็นคนเลือกเองพอดีแรมผมมีทั้งหมด 2 อันด้วยกันนะครับมีอันที่เป็นไฟ RGB แล้วก็อันที่ไม่ใช่ไฟ RGB ซึ่งพี่เขาเลือกถูกเพราะตัวนี้ได้บัส 3,200 เลยถ้าเขาอยากได้แรงเดี๋ยวผมแกะก่อนนี่เป็นของทาง Zadak นะครับรุ่น TWIST อะไร Twist เนาะนี่เลยเป็นตัว CL 16 นะครับ16 กิก 8x2 บัส 3,200 มาโอ้แล้วบอกน้ำท่วมคือแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยปะผมเห็นมีออกข่าว
เป็นบางที่นะพี่บ้านผมหลังนั้นมันอยู่ใกล้นาด้วยพี่
อ๋อท่วมทุกปีหรือว่าเพิ่ง
ฝั่งนึงนา ทุกปีพี่ที่น้ำขึ้นท่วมตลอดตอนแรกที่พี่โน้ตโทรมายังงงอยู่เลยใครโทรมาวะ มันนานแล้วนะ ใช่ผมจะทักตั้งแต่แรกใช่ผมวะผมก็ไม่กล้าทัก
คืออย่างนี้จริงๆอ่ะผมจะทำตั้งแต่แบบจะทำเรื่อยๆทุกๆเดือนเดือนละ2เทปอะไรอย่างงี้ไงแต่ว่ามันติดโควิดอ่ะ
ใช่
มันล็อก
ผมก็ว่าอยู่ทำไมพี่หายไปนานจัง
ใช่คือแบบวางไปแล้วว่าปีนี้
ตามดูนะพี่ไม่ใช่ไม่ตามดูนะเมื่อไหร่วะ อยากดูเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่
เชื่อนี่เป็นหนึ่งในผู้โชคดีของ 19,000 กว่าคนแล้วเนี่ย
โอ้โห 19,000
ใช่คือลงทะเบียนมาเยอะมากตอนนี้ ลอกพลาสติกเลยฮะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ประกอบมา 50% แล้วนะครับ ก็ใส่ heatsink ใส่ CPU ใส่ RAM ใส่ M.2 ใหม่เรียบร้อย เท่ากับว่าของเก่าเราเหลืออะไรบ้างเนี่ย
ไม่เหลืออะไรเลย
เหลือเคส เหลือแรม แล้วก็ power อยู่ 3 อย่างนะครับ เราอัพทีอัพเซตใหญ่นะครับ มาใส่เคสกันครับ มาตอนนี้เรียกว่าประกอบมา 90% แล้ว เหลือใส่การ์ดจอน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราจะใช้การ์ดจอตัวเก่าเลยเป็นตัว RX 480 รู้ไหมเนี่ยมูลค่าการ์ดจอตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ผมก็ตามไม่ทันแล้วเลย
<laughs> ตอนนี้4กิกหรือ8กิก
ตัวนี้4
4กิกอ๋อถ้า4กิกน่าจะอยู่ประมาณ 8,000 การ์ดแพงมากแม่งเคยราคาลงไปอยู่แค่ 2,000 กว่าบาท
ใช่พี่ก็ตัวเนี้ยผมได้มาตอนราคา 2,000 กว่าบาท
เหรอโอ้โหซื้อมา 2,000 ผมขาย ผมซื้อต่อ 3,000
เอาไปไม่มีใช้ครับพี่ก็ตอนนั้นก็ซื้อมากับ R3 อะพี่
อ๋อ R3 ก็คือไปซื้อมือ2ยกมา
ใช่
ตอนนี้กลายเป็นราคาพุ่งไปเลย
แล้วก็หา
ซื้อยกเครื่องมาเท่าไหร่ครับไม่ตอน Ryzen 3ที่บอกว่ามาพร้อมกับตัวเนี้ย
ตอนนั้นเท่าไหร่วะจำไม่ได้ครับ
ซื้อมา 5,000 ดูนี้ตอนนี้การ์ดจออย่างเดียวจะหมื่นละ
ตัง
โอ้โห เขาใช้ 970 อยู่คือได้มา 2,300 นะครับที่ซื้อมาตอนนี้ 970 น่าจะไปไกลแล้วแหละกลายเป็นตอนนี้ใครได้ซื้อการ์ดจอตอนถูกๆนี่คือกำไรกันทุกคนแต่เชื่อได้ว่าไม่มีใครขาย เพราะถ้าขายจะไม่มีซื้อเล่น อ่ะมาตอนนี้ก็กลายเป็นว่าต้องเบียดเบียนเพื่อนต่อนะครับยืมจอต่อก่อนตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะใช้คอมโต๊ะของเพื่อนก่อนเนื่องจากว่าโต๊ะเขาบ้านเขาเข้าบ้านไม่ได้เดี๋ยวเรามาลง Windows กันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองลงพวกโปรแกรมอะไรต่างๆเดี๋ยวให้เขาลองใช้งานดูว่า i7 เนี่ยมันจะแรงสู้ได้เปล่าครับ <laughs> นี่ขนาดบอกอยากไม่ยากได้ RGB แล้วเนี่ย
A few minutes later.
อ่ะ
ลืมเลย
ก็เมื่อกี้เสียบเปิดไม่ติดครับผมมองไปมองมาลืมต่อสายไฟเลี้ยงการ์ดจออันนี้เดี๋ยวให้เขาเสียบก่อน <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันเปิดไม่ติดมันขึ้นว่าบูตหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เรียกว่า user error เดี๋ยวมาลองเปิดอีกรอบนึงมานี่ i7 ครับ i7 ย้ำก่อนย้ำ <laughs> อันนี้ต้องลง Windows ก่อนเดี๋ยวไปเอาแฟลชไดรฟ์มาลง Windows กันครับก็สเปควันนี้นะครับจะเป็นตัว i7 10700KF เลยนี่แล้วก็เป็น RAM 16 GB นะครับ RAM จริงๆก็ของ Sadak ก็คือของ Arpaser เนี่ยแหละนะครับก็เดี๋ยวเรามาลง Windows แล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูครับก็ตอนนี้อัพเสร็จเรียบร้อยลงเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้ลองใช้งานคร่าวๆเป็นไงบ้าง
<laughs> ต่างจากเดิม
ต่างจากเดิมผมเห็นเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะปกติไม่ได้ใช้ SSD เหรอ
ปกติไม่ได้ใช้ครับผมมี SSD เหมือนกันครับแต่ไม่เคยใช้ M2
อ๋อไม่เคยใช้ตัว M.2
ปกติผมก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ด้วยเพราะว่าจะทำงานเป็นหลัก
อ๋อเน้นทำงานเป็นหลัก
ใช่
ก็เอาเครื่องนี้ไปทำงานเป็นหลักเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเขียนแบบลื่นแล้ว
<laughs> ครับผม
เป็นไงถูกใจไหมเครื่องนี้
ถูกใจครับพี่
คิดว่าจะมีไปอัพอะไรต่อปะ
เคสก่อนเลยพี่
อัพเคสก่อน
<laughs> เคสก่อนเลย ดูไม่ได้
เฮ้ยอันนี้เขาเรียกสายหมกเลยนะ
มันหมกไม่เนียนเลยพี่
หมกไม่เนียนหมกไม่เนียนตอนแรกเขาอุตส่าห์บอกว่าอะไรนะจะไม่เอาไฟ RGB เสร็จปุ๊บเขาไม่มี heatsink ผมก็เลยต้องเอา heatsink ให้แล้วทีนี้กลายเป็นไฟ RGB เยอะเดี๋ยวไปตั้งปิดเอา
ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวคอนเซปต์เหมือนเดิมผมจะยังไม่สรุปว่าเขาใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้เขาลองลงเกมเล่นเกมหรือว่าลงงานอะไรต่างๆที่เขาทำแล้วเดี๋ยวฝากอัดคลิปส่งมาให้ผม
ได้
ทดสอบดูอีกหนึ่งรอบนะครับก็ผมขอนิดนึงฝากถึงผู้โชคดีคนถัดไปคิดว่าเขาจะได้ไม่ได้ยังไงบ้างอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ครับโทรมาประชิดตัวเลยไม่รู้เรื่องเลย ก็ตกใจเหมือนกันครับผมพี่นพโทรมาก็ดีใจครับผมที่ได้ ขอขอบคุณครับผม
ครับผมยินดีขอบคุณครับแล้วผมถามนิดนึงดิเห็นกิจกรรมเนี้ยทาง Facebook หรือ YouTube
ปกติเลยนะพี่ผมตามทั้งเฟซทั้ง YouTube พี่เลยผมกดกระดิ่ง ทุก <laughs> อย่างครับพี่คือ <laughs> ผมตามพี่ตลอด
โอเค
ทุกกิจกรรมผมร่วมหมด
ทุกกิจกรรมร่วมหมด
<laughs> ใช่
อันนี้ในที่สุดเป็นของเราแล้ว
ใช่ครับผม
ก็แปลว่าใครอยากร่วมกิจกรรมจริงๆผมไม่ได้มีแค่แจกคอมผมจะมีแจกพวกอุปกรณ์คอมอุปกรณ์อะไรต่างๆที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับก็สามารถไปกดติดตามกดกระดิ่งได้นะครับกด sub อย่างเช่นน้องคนนี้นะครับกดมาจนได้เรียบร้อยแล้วนะครับยกเครื่องใหม่เลยก็ขอให้มีความสุขกับคอมใหม่นะครับผมโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็หลังจากที่ใช้งานมา1วันเต็มครับผมก็เรื่องการเล่นเกมการทำงานก็ลื่นไหลครับผมจัดหนักจัดเต็มจริงครับเรื่องสเปคสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมท่านอื่นก็ขอให้โชคดีเหมือนผมครับขอบคุณพี่ๆทีมงานเพจ Extreme IT ครับผมที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ให้ร่วมสนุกกันครับ ผมครับ